มาดูอีกหนึ่งโครงการนะครับก็คึกคักนะนี่ผมยังไม่ได้ใช้สิทธิ์เลยนะเนี่ยเดี๋ยวเผลอแป๊บเดียวเลยต้องต้องใช้ภายในวันที่สิบสี่นะครับใช่ไหม
ใช่ค่ะค่ะ
อ่าห้าทุ่ม
สิบสี่กันยาค่ะ
อ่าสี่ทุ่มห้าสิบเก้านาที
ก่อนห้าทุ่มอะค่ะ
<laughs> ก่อนห้าทุ่มนะวันนั้นสิบสี่ไม่งั้นเดี๋ยวจะเสียสิทธิ์ไป
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวนี้สั่งอาหารฟู้ดเดลิเวอรี่ก็ใช้โครงการได้แล้วนะคะ
นะครับ อ่าคือรถไฟฟ้า บี ที เอส ก็ได้
ก็ได้ค่ะ
นะครับแต่ว่ามันก็จะมีนะคือทุกสังคมก็จะมีคนประเภทแบบนี้นะ เขาวางกฎระเบียบกติกาเอาไว้แต่เขาพยายามจะหาช่อง
อืม
หาช่องที่จะแบบซิกแซกทุจริตอะไรต่างๆไอ้อย่างคนละครึ่งที่บอกว่าไม่ต้องเอาของหรอกเอาเงินสดก็ได้
อืม ค่ะ แต่งานนี้นะตบมือข้างเดียวมันไม่ดัง
อ่าแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
คือทั้งร้านค้าด้วย
ค่ะ
ทั้งตัวผมด้วยนะคือหมายช่วงนี้เงินขาดมือจะไปซื้อหวยเนี่ยนะ
ค่ะ <laughs> ของเงินสดของเงินสด
เออ ขอเงินสดได้ไหมอะไรเงี้ยนะร้านค้าก็บอกได้แต่ว่า
เออ
ฉันขอหักนะ
หักหัวคิวเยอะด้วยนะคุณ
หักหัวคิวนะ
ยี่สิบถึงสี่สิบ ยี่สิบถึงสี่สิบบาทอะ
ครับ
ถือว่าเยอะมากนะคะ
ยี่สิบสี่สิบบาทแล้วใช้ได้วันละร้อยห้าสิบนะก็แสดงว่าคุณได้เงินไปร้อยสิบบาทสมมตินะถ้าสี่สิบบาทเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่ารูดไปร้อยห้าสิบ
ค่ะแล้วเนี่ยร้านนี้ก็ได้ไปฟรีๆเลยเนี่ยนะคะเราต้องเราต้องมีส่วนช่วยกันไม่สนับสนุนเรื่องการทุจริตนะคะอันนี้เข้าข่ายเป็นการทุจริตอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับ เป็นการทุจริตอย่างหนึ่งนะอ่า
ค่ะคุณทิพานันสิริชนะนะคะเตือนนะคะบอกว่าตอนนี้เริ่มเห็นแล้วนะคะ
อืม
มีการโฆษณาในช่องทาง Twitter พวกกลุ่ม Facebook ต่างๆเชิญชวนให้คนเนี่ยเอาสิทธิ์ของตัวเองไปแลกรับเป็นเงินสดแต่ว่าจะมีการหักหัวคิวด้วยนะคะ ยี่สิบถึงสี่สิบ บาทคุณทิพานันเลยออกมาเตือนนะคะว่าทั้งพี่น้องประชาชนแล้วก็ร้านค้าอย่าแลกสิทธิ์โดยเด็ดขาดเพราะเขาตรวจสอบได้นะคะ
ฮะ
พอทุกอย่างมันเป็นระบบออนไลน์แบบนี้เนี่ยมันตรวจได้หมดเลยค่ะและที่สำคัญการแลกวงเงินสิทธิเป็นเงินสดนั้นเป็นการกระทำที่ทุจริตผิดกฎหมายเข้าข่ายฉ้อโกงนะคะก็ถือว่าถ้าหากว่าเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบและพบว่าเป็นเรื่องจริงเนี่ยเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอันนี้ถือว่ามีโทษจำคุกถึงสามปีปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะคะคุณทิพานันบอกว่าทางรัฐบาลใช้มีการได้ใช้ระบบตรวจจับและตรวจสอบการโอนที่ผิดปกติของเงินคนละครึ่งเพื่อป้องกันและก็มีมาตรการลงโทษอย่างแน่นอนค่ะเพราะฉะนั้นขอความร่วมมือไปยังประชาชนรวมถึงประชาชนที่จะช่วยกันเป็นหูเป็นตา
ครับ
กับโครงการนี้ด้วยนะคะใครพบเห็นความไม่ถูกต้องหรือไปพบเห็นว่าใน Facebook ใน Twitter มีคนทำไม่ถูกต้องแบบนี้เนี่ยแจ้งไปได้เลยนะคะเอาง่ายๆก็คือลองแจ้งไปที่ Facebook ของคุณอ้นก็ได้ Twitter คุณอ้นก็ได้นะคะบอกเบาะแสไปเดี๋ยวเธอไปจัดการให้
ค่ะ ครับอ่านี่ช่วยช่วยกันเพราะว่ารอบที่แล้วนี่ทำกันเป็นล่ำเป็นสันเลย
ค่ะ
นะบางบางที่เนี่ยเขามาเล่าให้ผมฟังบอกโอ้โห ตั้งโต๊ะได้วันหนึ่งเนี่ยคุณนันทิยาเป็นแสน
อือหือ
เป็นแสนเลย
อ
นะเพืราะว่านี่โทรศัพท์เนี่ยไม่รู้กี่เครื่องอ่ะคือร้านค้าก็จะมีโทรศัพท์หลายเครื่องลงทะเบียนหลายเบอร์
ม ค่ะ
นะ
ค่ะ คุณคุณคุณไม่เห็นด้วยกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันการฉ้อโกง ก็อย่าเป็นคนแบบนั้นเลยนะคะ
อ่าคือ เวลาดูข่าวเอ้ยนักการเมืองมันอย่างงู้นอย่างนี้นะนะมันโกงบ้านกินเมืองแต่มาเอาเอาของเราเอา
เออ เออ พอถึงเวลาก็ทำเอง
ไม่ได้นะสังคมก็ต้องช่วยช่วยกันนะครับ
นะคะ